อันนี้คือกุ้งกล้วยหอมครับ ดูน้องขยันมาก สังเกตปลายจะเป็นขาวๆฮะมาติดที่ เหมือนตะข่ายที่มือของเขาเนี่ยแล้วเขาก็ปึ๊บแล้วก็หายไป นิสัยคือเขาจะมาอยู่ทางที่แบบน้ำผ่านครับก็คือ อันนี้จะเป็นจุดที่แบบ น้ำจากกองพุ่งลงมา เห็นไหมเห็นปลายขาวๆไหมเนี่ยพอมีขาวๆมาติดเขาก็จะปึ๊บ นะครับ กุ้งกล้วยหอม ตอนนี้ความยาวตัวเขาประมาณ2 เซนครึ่งครับ โดนซ็อกเกอร์ผีเสื้อมาบัง เนี่ยเห็นชัดเลยพอมีอะไรขาวๆมาเกาะเขาก็จะปึ๊บเข้าไป มันก็จะหายไป ขยันมากครับน้องตัวนี้